คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive ครับวันนี้เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพนะครับผมในส่วนของตัวละครเอมินะครับผมนะหลังจากที่เอมิได้รับอุปกรณ์ของรักมาแล้วนะครับนะดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเอมิของเราเนี่ยจะลง arena เก่งแค่ไหน ที่นี่ครับผมก็ขอขอบคุณครับผมในส่วนของผู้ต่อสู้ในห้องของตาแมวด้วยนะครับนะอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับเอมิของผมเนี่ยจะใส่นะครับผมนะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับนะก็เป็นห้าดาวนะครับนะก็อย่างที่เห็นนะครับแม็กนะครับผมแล้วก็เป็นห้าดาวปืนสามเรียบร้อยนะครับ โอเคว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
計算は完璧。続いていこう。よいしょ。攻撃が私に命中する確率は極めて。
たまにはフレーバーを変えるのも悪くないですね。
私はここまで。まだ終わらないわよ。無駄よ。
โดนฮารุนะปีใหม่ระเบิดตายเลยครับอย่างที่บอกไปนะเอมิก็ยังแพ้ทางฮารุนะปีใหม่อยู่นะครับนะ
まだないわよ。
อ่าโอเคนะครับ
攻撃。
支援を。
เอาละทีนี้ก็เหลือแค่ตัวของซึบากิครับผมกับ
まだ終わら攻撃します。
ยูกะเท่านั้นนะครับ
火力支援行きます。
เราค่อนข้างจะได้เปรียบละมั้งคิดว่า
まだ終わらないわよ。
<laughs> เพราะว่าค่าคอร์สเราถูกกว่า และเราก็หลบเก่งกว่าอ่ะโอเคนะครับนะ
到着しまだ終わらない。
แย่ละเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
攻撃します。支援、行きます。
อ่าโอเคนะครับนะ <laughs> โอ้เกือบไปเหมือนกันนะ
計算通り完璧。
เอาละครับนะศึกแรกรอบแรกก็ไปเรียบร้อยทีนี้เราไปดูในส่วนของทีมอื่นกันบ้างนะครับโดย เอ บี เนี่ยก็แน่นอนนะจะค่อนข้างได้เปรียบกับ special ที่เป็นสายกระสุนเหลือเป็นหลักนะครับนะดังนั้นเราก็จะลองดูเช็คเช็คเอานะครับนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับมาดูกันนะ ก็ถือว่าแก้เกมได้ดีนะขนาดโดนฮารุนะปีใหม่ระเบิดไปนี่ยังเอาตัวรอดได้อยู่ แต่ยอมรับว่า เอ บี ก็ยังถือว่าแพ้ทางฮารุนะปีใหม่อยู่นะครับนะดังนั้นถ้าเกิดดูซิว่าเรา เอาตัวรอดนี่จะไหวหรือไม่
計算は完璧。
ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีฮารุนะปีใหม่นะครับ
お客様のお見送りも
勝利を
丁寧に。
証明するわ。私は。
お姉さんがやるのをよく見ててね。
まだ終わらないわよ。
โดนมิกายิงตุ้มตายเลยครับนะ เหมือนไม่ได้ใช้เอบีเลยครับอ่ะทีนี้ผมกดระเบิดคืน
火力支援、まだ終わらないわよ。
อ่าโอเคครับก็ตามนั้นไปนะครับ
お待たせしました。この味を待っております。
トリニティの砲撃術は優秀ですから。
多すぎる。攻撃します。
と良いのですが。
ありがと
แหมเอบีเรายังไม่แสดงความเก่งเลยนะ
みんなご苦労様でした。
อ่าโอเค รอบแรกโดนฮารุนะรอบสองโดนมิกะ มาต่ออีกทีนะครับ
う。計算は完璧。落ち着いていこう。よいしょ。勝利を証明するわ。
อ่า
ないわよ。インタプリタ起動。解析開始。無駄よ。なっておりませんわ。
อ่าสบายแล้วครับงานนี้เหลือแค่ซึบากิคนเดียวครับ
攻守
支援を。
多すぎる。
อืมก็ตามนี้ไปนะครับนะ
私たちの勝利。
รอบนี้ได้ทำอะไรบ้างยัง <laughs> อืมฮึ อ่ะลองตรงนี้หน่อยดีกว่านะครับนะ
計算は完璧。落ち着いていこう。行くわよ。
お客様のお見送りも
勝利
丁寧に。
少年
อ่ะโอเคครับทีนี้ก็เหลือสองแท้ง
無駄まだ終わら
กับ
発見。
ไอ้นี่สองแท้งกับสองแท้งเหมือนกัน
ディフェンスモード転換。
ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเอมี่เนี่ยต่อให้โดนตัวของ
無駄よ。
อ่าไอ้นี่นะครับนะต่อให้โดนตัวของนางกิสะโจมตีก็ยังเอาตัวรอดได้นะ และเลือดก็ถือว่าเต็ม
まだ終わらないわよ。発見。
เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ
口に合うというのです。攻守、支援を。
攻撃します。まだ終わらないわよ。日数が発見。適応完了。
อ่ามาดูกันนะครับ
もう大丈夫。全力でいく。無駄。敵発見。
เด้งเลือดสู้ครับเด้งเลือดสู้เอาขนาดโดนเกาะรถเกาะนะครับเด้งเลือดสู้อยู่
到着しました。でいく。発見。
お口に合うという攻守、支援を。
攻撃だ。
เอาเข้าไปครับสู้เขาเอาอีกนิดนึง
発見。攻撃します。
โอ้โหไข่เดียวครับ skill เด้งมาไม่ทันนะ skill กำลังทำงานเลยครับช้าไปนิดเดียวสองหนึ่งนะเนี่ยโอ้โห น่าเสียดายครับนะสองหนึ่งเลยนะเมื่อกี้รับไปสองเลยนะแต่ก็ตามนั่นแหละครับนะ ก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่ดีมากครับผมนะในส่วนของ ตาสุดท้ายของเรานะเพราะเนื่องจากว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเอบีเนี่ยก็ยังโดนในส่วนของตัวการโจมตีนะครับผมของตัว อ่าอายาเนะนะครับผมนะยิงเข้าอยู่ถึงดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ ตรงส่วนนี้นะครับผมเราก็โดนทั้งนากิสะนะครับผมโจมตีด้วยนะก็ถือว่าสองลุมหนึ่งนะครับนะ special สองลุมหนึ่งที่ถือว่าอึดใช้ได้เลยนะแต่ก็ยังไม่สามารถจะทนได้เวอร์ถึงขนาดนั้นนะครับนะเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับนะเอาไว้ลองเล่นก็ได้หรือจะไปลองปั้นตัวอื่นก็ได้ครับอย่างน้อยตัวของเอมี่เนี่ยก็มีงานให้ทำแน่นอนนะครับในส่วนของการลง raid boss วากาโบนะครับผมกับ raid boss ไคเดเจอร์นะครับนะแต่ก็มีตัวอื่นให้เล่นเหมือนกันก็ถือว่าเป็นเอาไปลองดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่วยกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า